โอ้ โอ้ หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอ กินป๊อกป๊อกไหม โอ้พี่เส้นอยู่บ้านนะลูก เดี๋ยวแม่รีบกลับพาไปหาพี่เส้นนะ แม่กลับไปพาไปหาพี่เส้นนะ หนูเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวแม่กลับไปพาไปหาพี่เส้นนะ พี่เส้นอยู่บ้านนะลูก ไม่เอา ไม่ร้องเหรอพี่เส้นก็ร้องหรอกพี่เส้นบอกว่าหยกมาเรียนนะ ไปโรงเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวแม่พาไปหาพี่เส้นนะ